บุคคลธรรมดารายได้เกินล้านแปดแล้วต้องจดห้างหรือบริษัทเพื่อเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มไหมคะวันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจในรูปของบุคคลแล้วปรากฏว่าสินค้าหรือบริการของคุณมันรายได้เกินล้านแปดและเป็นสินค้าหรือบริการที่ไม่รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มคุณจะต้องจดห้างหรือจดบริษัทก่อนไหมหลายๆคนเข้าใจผิดในประเด็นนี้เยอะมากอยากจะบอกว่าวันนี้ค่ะเพียงแค่คุณเป็นบุคคลธรรมดาแล้วคุณรับรายได้ในปีภาษีคือ1 มกราคมถึง31 ธันวาเกิน 1.8 ล้านสมมติคุณได้มาที่ 5 ล้านถึงคุณจะทำธุรกิจในรูปของบุคคลคุณก็สามารถที่จะจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มได้เลยเพราะการที่คุณนะคะบอกว่าต้องไปจดบริษัทก่อนหรือจดห้างหุ้นส่วนก่อนอันนั้นนะคะเป็นหนึ่งหน่วยภาษีที่เป็นเรื่องของนิติบุคคลมันไม่จำเป็นว่าวันนี้คุณต้องไปจดบริษัทหรือจดห้างก่อนเพื่อที่จะจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นสิ่งที่เราต้องแยกกันและหลายๆคนก็เข้าใจผิดนะคะสรุปว่านะวันนี้ถึงเป็นบุคคลธรรมดาก็ตามและสินค้าที่ขายหรือบริการคุณอาจจะขายพวกเสื้อผ้าออนไลน์เกินล้านแปดได้มาที่5ล้านไอ้ส่วนต่างอะค่ะที่ได้มาก็คือ3ล้าน2จากล้านแปดที่ตัดออก3ล้าน2จะมีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มคุณก็สามารถจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มทั้งที่คุณเป็นบุคคลธรรมดาได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปจดห้างหรือบริษัทเพราะเวลาที่เราไปทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคลนะคะคุณก็ต้องไปเรียนรู้อีกนะเรื่องของค่าใช้จ่ายที่คุณมีแต่เวลาคุณทำธุรกิจในรูปของบุคคลอ่ะคุณมีรายได้ที่เกิดขึ้นคุณหักค่าใช้จ่ายคุณหักค่าลดหย่อนไอเหลือเงินได้สุทธิเท่าไหร่คือสิ่งที่ต้องเอามาคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและคุณจะมีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเมื่อรายได้ของคุณเกินล้านแปดเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะวันนี้ถึงคุณเป็นบุคคลธรรมดาไม่ได้จดห้างไม่ได้จดบริษัทคุณก็สามารถจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มได้เมื่อรายได้คุณเกินล้านแปดค่ะและถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆนะคะสามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะและถ้าคุณไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะสามารถกดติดตามได้ที่ @TechExpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ